สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ ติดตามผมอดำรงในช่องทาง YouTube ก็ จับแพะชนแกะครับผมนะ วันนี้ก็เข้าแค่นอยเดียวครับผม ชุดนี้ไม่มาเลย เสียดายครับผมนะ ตัวเลขมันก็มีอยู่แต่ทีนี้มัน ไม่คิดว่าจะมา ออกที่แบบ ที่มันชนกันก็คือเลข3นะครับผมนะ ของ วันนี้เลขตารางเลขวันนี้ชนกันที่เลข3ก็ตัดที่3ตัวนี้แหละครับผมนะมันชนกันที่เลข3นอกนั้นก็มีไอ้นี่ เข้าที่ตัวเดียวนะครับผมนะ25วันนี้52เสียดายเหมือนกันครับผมนะเสียดาย ก็อย่างตัดเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ตัดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัดให้เหมือนกันครับผมนะแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ตัดให้นะผมมาตัดให้สมาชิกอยู่ที่ อันนี้ของวันที่16อันนี้ของวันที่17เนี่ย ผมจะทำไว้หมดนะครับผมนะทำไว้หมด7 8ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ครับผมนะ ก็ของวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เอาไม่ให้พลาดเหมือน วันนี้พลาดไปเยอะครับผมนะ ใครที่อยากจะ อยู่ในกลุ่มก็ ติดต่อ ID Line ผมได้นะครับผมนะ เสียงแหบเสียงแห้งนิดนึง วันนี้เรามาดูว่า มันจะเป็นยังไงกันนะครับผมนะ พิเศษ ปกติ VIP สมาชิกท่านเข้าใหม่วันนี้ก็ กว่าจะเฮงๆกันก็ นอยที่2นะครับผมนะ ถ้าเราเฮงแล้วก็เราก็ต้องหยุด ไม่ต้องไป อันนี้อีกก็แล้วแต่ท่านนะครับผมนะ แล้วแต่ท่าน ก็ถ้ามาแล้วก็ต้องหยุดครับผมมาแล้วก็ต้องหยุดคือ เราลงทุนทุกวันเราก็มีส่วนร่วม มีได้ทุกวัน อนุโมทนาบุญนะครับผมนะที่ท่านเข้ามาในกลุ่มท่านก็ทำบุญมา ก็เราก็อยู่กันจน จะออกเองนั่นแหละครับผมนะ จนกว่าที่ ผมจะไม่มี เวลาทำให้สมาชิก นั่นแหละครับผมถึงจะหยุด การทำลงตัวเลขนะครับผมนะ ถ้า เรามีเวลาอยู่แล้วก็ มีเวลาก็คือว่ามีเวลาหายใจนั่นแหละครับผมนะเอาง่ายๆอย่างเงี้ยอยู่ตลอดชีพครับผม ทำบุญมาท่านก็อยู่ตลอดชีพ25 วัน ต้องมาครับ30 31 วัน25 วันต้องมา น้อยสุดจริงๆครับที่จะไม่มานะครับผมนะ แต่สมาชิกใหม่ก็ขอให้รู้ว่าท่านก็ศึกษาดูว่าผมลงให้ท่านก็ค่อยๆดูไปนะครับผมนะเอาวันนี้ เมื่อคืนนี้โหลดช้ามากเลยนะครับผมวิดีโอ กะว่าจะอันนี้ YouTube ซะหน่อย โหลด2 ครั้ง 3 ครั้งไม่เข้าเรื่องเลย 51 53 55 56 58 50ดูดิ ว่าอะไรมันจะยังไงวันนี้ พรุ่งนี้นะครับผมนะพรุ่งนี้วันที่18นะครับแต่ลงหวยฮานอยออกเนี่ยเป็นของวันที่17นะครับตรงนี้ แต่พรุ่งนี้เป็นของวันที่18เนี่ยผมลงไว้ที่18นะครับผมนะ3 6 5 6 7 6 8 6 0 6 2ในชุด3นอยนะครับผม ชุด3นอยมันก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับชุด3นอยแต่ พรุ่งนี้อาจจะได้เยอะตัวหน่อยนะครับผมนะผมตัดให้สมาชิกอาจจะได้เยอะตัวหน่อย ชุด3นอยพรุ่งนี้ก็มี1 6 1 7 1 0ครับผม2 6 2 7 2 0ชุด3หน่วยผมอดำรงครับผม 084 6 6 3 8 9 2 5ครับ ID Line นะครับผมนะ ID Line นะครับผมนะ ท่านก็ลองติดต่อผมดู ก็สมาชิกเข้าใหม่วันนี้ก็ ถ้าท่านอันนี้ก็ จะ เฮงๆนะครับผมนะ ผมก็ลืมบอกว่าวิธีเล่นวิธี ลงทุน ทำยังไงแต่ถ้าใครเข้าไป จะรู้ว่าการลงทุนมันเป็นยังไง วิธีคิดวิธีทำ นะครับผมนะ ผมอาจจะเขียนผิดหรือเปล่า ตัวนี้มันเป็น52นะครับผมนะ52นะ เนี่ยตัวนี้52ลืมไปว่า52ตัวนี้นะครับเป็น52นะครับไม่ใช่25นะ แล้วตัดให้นิดนึงครับตัดให้นิดนึง ตัดให้ นิด ตัดให้นะครับผมเนาะตัดให้ 7 ตัดให้3ชุดครับเมื่อคืนนี้ไม่เข้านะครับตัวตัดให้นะเดี๋ยวผมจะลงให้สมาชิกไปอีกทีหนึ่งว่าตัวตัดเป็นยังไง นะครับผมนะ ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอเจ็บคอจริงผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ เจ็บคอเพราะว่า ก็ เฮงๆกันก็มีการ ฉลองกันนิดหน่อย ขอให้สมาชิกรู้ว่านี่คือเป็นแนวทางของฉลากนอยนะครับฮานอยของประเทศเวียดนามนะก็คนที่ชอบก็ ไปหาวิธีจับฉลากของประเทศ เขาดูว่ามันเป็นยังไง ก็มีสมาชิก ที่เข้ามาท่านก็ ขอบคุณนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่ท่าน เม้นในกลุ่มในไลน์ก็ท่านก็บอกว่า ต่อชีวิตไปได้เยอะเหลือเกินนะครับผมนะ มันไม่เยอะจริงๆมันไม่เยอะครับผมนะ ปกติถ้าผมตัดเนี่ยมันจะเป็น9ชุดนะครับผมนะ ถ้าผมตัดเป็น9ชุดตัวนี้6ชุดตัวนี้3ชุดครับผมแต่พรุ่งนี้จะได้เยอะหน่อยนะครับ พรุ่งนี้อาจจะได้เยอะประมาณสัก10ชุดหรือ11ชุดนะครับผมนะ ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า สูตรชุดนี้มันไม่ตรงกันกับ ที่ลงให้ นะครับผมนะอาจจะตัดได้เยอะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับลงทุนนะครับผมนะไม่ใช่เสี่ยงดวงนะ ลงทุนนะครับ ฟังผมไว้ว่าลงทุน ถ้ามาแล้วหยุด สมมุติว่ามาพิเศษแล้วหยุดครับ ถ้าไม่มาปุ๊บ ฉลาก ใบละ100ท่านก็เพิ่มฉลากไปเป็นใบละ200ตัวนี้นะครับผมนะ ต้องเพิ่มสมมุติว่าพิเศษไม่มาท่านเพิ่ม ท่านซื้อฉลากเวียดนามใบละ100ท่านก็ต้องเพิ่มเป็นใบละ200ถ้าไม่มาชุดนี้ ท่านต้องเพิ่มฉลาก เป็นใบละ200คือ ถ้าหลุดและทบนั่นแหละครับผมนะ ก็คือว่าซื้อฉลากของประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละครับผม ก็นี่เป็นแนวทางคนชอบนอยนะครับผมนะ แนวทางคนชอบนอยวันนี้อาจจะลงดึกหน่อย ก็ ไม่รู้ว่ามันจะมายังไงหรือว่าอะไรประการใด ถ้าท่านอยากรู้ว่าข้อมูลอะไรมายังไงท่านตรงนี้ครับผมอยู่กับผมตลอดชีพครับ ถ้าไม่ ผมไม่ไปก่อนท่านไม่ไปก่อนท่านก็อยู่ตรงนั้นตลอดชีพ ก็แค่นี้แหละครับผมนะ ก็มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงกันที่จะได้ อยู่ในกลุ่มกัน โอ้มันไม่ยากครับผมมันไม่ยากจริงๆนะผมจะบอกให้ท่านสมาชิกนะครับผมนะ แค่วันเดียวท่านก็ สุดคุ้มแล้วครับผมบอกงี้เลยโอเคนะ ขอสมาชิกในกลุ่มก็เฮงๆกันวันนี้ก็มาถึงมาหน่อยเดียวก็ ถ้ามาแล้วหยุดผมก็บอกว่าถ้ามาแล้วหยุด ก็ยังดู ถ้ายังดูผมอยู่ ก็ช่วยแชร์ กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเพื่อจะได้อยู่ในกลุ่ม YouTube นั่นแหละครับผมนะ เวลามีคลิปมีอะไรมาท่านก็จะได้ไม่ตกคลิปตกอะไร ส่วนหวยไทยหรือว่าหวยลาวผมหวยลาวก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับผมนะฮานอยเนี่ยฮานอยนี่ผมเน้นมากเลยนะครับผมนะ ลงทุนทุกวันครับฮานอย ลาวก็อาทิตย์ละ2วัน ไทยก็เดือนละ2วันลงทุนนะครับผมนะหาหยิบจับลอตเตอรี่ของฉลากของแต่ละประเทศของท่านเองสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านรู้ว่านี่คือแนวทางของคนชอบนอย สวัสดีครับ